บุญรับผิดชอบอกไก่ เปารับผิดชอบ
ปลาไหล
ปลาไหล แล้วหมิวรับผิดชอบอะไรอ่ะ นู่นนู่นติดไหมติดไหมเรียบร้อย ถอยมา เอาดีๆ เอาดีๆ เออพอแล้ว
โอ้ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาแล้ว
เปล่าจอดเปล่า
ใหญ่กว่าตัวแรกครับ ดำปึ๊ดเลยไปแล้ว อย่าให้มันไปโอ้โหใหญ่ว่ะ
10 โลอะ
ทำไงนะ อ้าวไม่จิ้มเหรอ เฮ้ย ของจริงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม้เริ่มจิ้มเอาล้างไม้ก่อน เอาสาดเลือดเอื้อโอ้โหแดงเขือกเลยครับ สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้ตกปลาอะไรกัน
ชะโดค่ะ
โอ้โหประกาศเลยนะ
ใช่ครับ
สาดเลือดไปแล้วนะครับอันนี้800ไร่ลุงพล วันนี้เอาอะไรมาตกกันไหนดูดิ
นี่
เป็นปลาไหลซิ่ง
โอ้โหผัดเผ็ดดีไหม
อุ้ยแจ่มเลยอะ
และอีกคนนึงเตรียมอะไรมา
อกไก่ค่ะ
ลองดูนะบุญรับผิดชอบอกไก่เปารับผิดชอบ
ปลาไหล
ปลาไหลแล้วหมิวรับผิดชอบอะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกคืออะไร
ปลาหมึกกุ้งหอยค่ะ
เอามาตกปลา
เอาไปทำกิน
โอเคลองดูครับวันนี้มีผลงานหรือเปล่า
ค่ะ
แช่เลือดครับแช่เลือด ตอนนี้นะครับแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะบุญก็ หั่นเหยื่อนะครับอกไก่ส่วนเปาก็ชำแหละปลาไหลนะครับส่วนหมิวก็ เคียริ่งอะไร ตะแกรง หลังจากย่างหมูกินกันก่อน
ดำนิดหน่อยแต่อร่อยเหมือนเดิม
ส่วนปลาไหลไม่ต้องแช่เลือดครับเขามีเลือดของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีเลือดเปาด้วย วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้าง
มีนี่แล้วก็มีนี่ครับ
มีนี่กับนี่
นะครับ
นี่อย่างละโลเมื่อไหร่จะหมดนี่
ไม่รู้เลย
เอาดีๆกุ้ง1
นี่เป็นกุ้ง
โล
ครับ
กับ
อันนี้ปลาหมึกกับหอย
หอยอะไร
หอยหวาน
มีหอยหวานด้วย ของแพง ไปเดี๋ยวย่างกัน ช่วงนี้กุ้งค่อนข้างแพงครับไซส์นี้ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่า250 บาท อุ้ยเดี๋ยวนี้มีกำไรเหรอ
ไม่ใช่ที่รัดผม
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าถือเคสทำอะไรจะได้มีกำไร
ไม่เกี่ยวเลยเคสขัดยอกอ่ะ พี่เห็นนพลโพสต์ยัง
ปลานิลนะฮะ
200 ไร่
เห็นแล้วเดือดเลยกลุ่มนักตกปลานครปฐมนะครับโอ้โหเต็มกระชัง ล่าสุดปล่อยปลานิลที่เลี้ยงในกระชังไว้นะครับแล้วก็ปล่อยปุ๊บกินปั๊บจริงๆนะเพราะว่าคือก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่
ปลาเลยแข็งแรงพร้อมกินเลย ใครสายปลานิลนะครับรีบเลยครับช่วงนี้
กำลังเดือด พี่หนูลองนับแหละ24 ตัว
24 ตัวโล
ใช่
อ่ะฮะแล้วยังไง
ไม่เห็นเขาขายกันอะ เอาแบบเอาเนี่ยมาเสียบไม้อะ แล้วก็ไม้ละ10 บาทอะ
ไม้ละ10 บาท
ใช่มันน่าซื้อดีนะ ก็เลยว่ะเพราะปกติถ้าเราไปซื้อร้านกุ้งเผาเนี่ยก็คือต้องซื้อเป็นโล
อ่าฮะ
แล้วมันก็แพงไง
ทำขายดิหมิว
เอาแก
ซื้อมากิโล250มี24 ตัวขายไม้ละ 10
ทุนค่าทุน
<laughs> ไม่น่าคิดได้นะ
แล้ว ไหนจะค่าน้ำจิ้มอีก
ก็ใช่ไง
แล้วเอาตัวเล็กกว่านี้ไง
อ๋อ แบบ80 ตัวโลเหรอ
ขายกุ้งฝอยเถอะ
หิวหรือไง กัดปากเลย
เหลือเนี่ย
คันไหน
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เน้นๆเลย
ไปแล้ว
อุ้ยฟองฟอดเลย
อ๋อกินใกล้ๆเหรอบุญ กินใกล้ๆดีเลยตรงนี้ ฟองฟอดครับ
หุ่นวางแล้วถอยหลังเลย
อกไก่เหรอ อย่านานมันมีไอตอเยอะ สวยติดด้วยตอนแรก
อยู่ปะ ถอยหลังอีก เบาเอา
เก็บสายเก็บสาย
เอ้า
มาไหมมาไหม มาแล้วปากหวอมันเลย
ช่อนเหรอ
กันโดเอาเร็วๆขึ้นมาสวยงาม
ตัวไม่ใหญ่แต่ละ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แต้ม
นักข่าวเขาอิจฉาคันเขายังไม่กิน
นี่
ไซส์ประมาณเท่าไหร่
โลก็ว่า
ประมาณเกือบโล
8 ขีดได้
8 ขีด9 ขีด
ใช้อย่างเงี้ยน่าจะเยอะ
ใช่
เบ็ดตัวเดียวด้วย ตัวเบ็ดตัวไม่ใหญ่นะฮะใช้แบบนี้กำลังพอดีเลย
นักข่าวเล่นผมแล้ว
<laughs> โอเคอันนี้อกไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยว
อกไก่ต้องมีคนมัก
อกหักอ่ะ
ต้องมีคนใหม่
เฮ้ย อ่ะเราจะใช้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่ได้ปลาก่อนนะฮะให้กินก่อนทันทีครับลองชิมซิฝีมือพี่หมิวเป็นไง นี่บายครับ ปึ๊บ เป็นไง หวานแน่นอน มันแก้วด้วยปะเนี่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆ
ทำไงนะ
อ้าวไม่จิ้มเหรอ เฮ้ย ของจริงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม้เริ่มจิ้มเอาล้างไม้ก่อน <laughs> ปลาไหลซิ่ง หลังจากย่างกุ้งเสร็จแล้วนะครับตามด้วยหนวดหมึก โลละ300 กว่าบาท เรานี่กินหัวกุ้งด้วยใช่ไหม กินทุกส่วน นี่ล่าสุดที่บ้านเลี้ยงกุ้งจับแล้วเป็นไงบ้าง
ได้ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ใช่
แล้วกำไรปะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ขายไปวันไหน
เมื่อวาน
ราคาเท่าไหร่
65 165
5ไซส์เท่านี้ไหมเท่าที่กินไหม
ผมไม่เคยเห็นกุ้งก้ามกราม
อ๋อยังไม่เห็น
ในบ่อใช่เพราะ
เอาแล้ว165กุ้งขาวเหรอ
กุ้งขาวได้100เท่าไหร่นี่แหละครับผมจำไม่ได้ละ
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าเป็นหอยหวาน ไม่รู้หอยหวานหรือหอยหมากนะฮะดูไม่ค่อยเป็น แต่ตัวใหญ่ดี
ผมกินเผ็ดจังวะ มาค่ะชิ้นนี้หนูเล็งมานานแล้ว อือหือ
กรึ๊ด
อืม สุก
ใช่
ไง
วันเศร้า
ฉ่ำนะกรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆอ่ะ
อร่อย
ตัวหนึ่งมันก็มีแค่2อันเนี่ย
ค่ะ
จะเอาไปละอันหนึ่ง <laughs> ได้แต่มองตาปิบๆ <laughs> นะครับหอยสุกแล้วครับ มันต้องมาจิ้มฟัน
เอาบุญ
ดึงปุ๊บโอ้ยฉ่ำๆหนูไม่กินเหรอ
ให้บุญกันเลยพี่
เราจิ้มเอาแต่เอาลงไปทำไมนะ
โถต้องอย่างนี้
มันต้องจิ้ม
อร่อย
อะไรไหม
จริงเหรอ
กรอบ
รสชาติเหมือนปลาหมึกป่ะ
ยังไม่เคยกินเลยเหรอ
ตรงฝ่ามันเนี่ยโคตรกรอบ
ไม่
ไม่เคยกินเหรอถามจริง
มันหมดเลย
เคยแล้วแต่มันต้องเล็กกว่านี้
จะบอกว่าอร่อยกว่าหอยเชอรี่
เอาเยอะ
อีหอย
อือหือ
ยัง
เหมือนในหอยทาก
จบเลย
หอยทากแล้ว
โล300
เฮ้ยอร่อย เออไม่กล้ากินเลยเอาเบื่อ กินไปกินมาอร่อย แบบ ตอนแรกนึกว่ามันจะเหนียวเหนียวอ่ะ เด้งเด้งอ่ะเด้งสู้อ่ะ ดูมา อยากเล่น
เปาเคยกินไหม
ไม่เคย
โอ้นี่ชิ้นใหญ่ๆนะ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่5แหละ
ดึงออกมา อ้าว กรึบทั้งหมดทั้งหมด
อืมดีละ
นั่นแหละกรอบๆกรอบๆ
ไม่เอา
<laughs> เป็นไงหวานนะ
อร่อย
นะ
เค็มๆเนี่ยปลาไหล
อันนี้ก็เป็นปลาไหลที่ซื้อมานะครับเราซื้อมา2ตัวแต่ว่าเราเอาทำเหยื่อไป1ตัวเหลืออีก1ตัวเราก็จะปล่อยไว้เนาะ
ใช่
<laughs> นั่นน่ะดิ แล้วมันจะไปอยู่ไงอะเปา
มันจะขุดดินแล้วไง
เอาเหรอ มันก็หารูแถวๆนี้นะ
ใช่
เอาปล่อยยังไง นี่ไปแล้ว
เรียบร้อยลงไปได้แค่หน่อยเดียวไอเดียวงับ
A few moments later.
นู่นติดไหมติดไหมเรียบร้อย ถอยมาเอาดีๆเอาดีๆ เออพอแล้ว
โอ้ยด้วย
ท้ายคลิปมาแล้
เปาจอดเปา
ใหญ่กว่าตัวแรกครับ ดำปึ๊ดเลยไปแล้ว อย่าให้มันไปโอ้โหใหญ่ว่ะ
10 โลอะ
เวอร์
10 โลอะ
เฮ้ยมันสะบัดจะขาดไหม
เปารีบเก็บขาเร็ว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 
อ๋อไปอีกแล้วว้าวว้าว
เก็บสายก่อนให้มันเก็บสายก่อน
เก็บเอาปลาขึ้นมาก่อน เยี่ยมมาก อกไก่ชนะเลิศครับวันนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวเมื่อกี้นะฮะประมาณกิโลได้
4-5 โลอะ
ได้4อ่ะแน่ๆแหละอ่ะแล้วก็ตัวนี้ถ้า4เหมือนกันไหม
4 ขีด เฮ้ยเยอะเยอะกว่า4 ขีด
5-6 ขีดได้แหละแน่ๆ
แบกอีกแล้ว
โอ้โหโคตรฟุกเลย
เฮ้ย
กินอย่างเดียวเลยแล้วก็พอปลากินก็วิ่งไปวัดแค่นั้นแหละฟุก
ภูมิใจที่สุดตัวเนี้ย
มันนะวันนี้
มัน
กับ800ไร่ลุงพลนะครับผมก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับบายนี่บ๊ายบาย